อาการนะครับเพื่อนๆอาการไฟตัว P นะครับหรือว่าไฟเบรกมือโชว์นะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ตัว P หรือว่าไฟเบรกมือตัวนี้นะครับ ถ้าไฟโชว์ขึ้นมาแน่นอนครับมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอันตรายนะครับเพื่อนๆนะครับในกรณีนะครับไฟเบรกมือโชว์แบบนี้นะครับเพื่อนๆในกรณีไฟเบรกมือโชว์แบบนี้นะครับไฟเบรกมือเขาจะพ่วงอยู่สามระบบด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับอันนั้นเป็นเสียงรีเลย์หัวเผาตัดนะครับ ในกรณีไฟเบรกมือนะครับเขาจะพ่วงอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับสามอย่างนี้มีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ อ่าไปที่อ่าหน้ารถกันเลยนะครับเพื่อนๆเปิดกระจกไว้ก่อน นะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆกรณีที่หนึ่งนะครับ อาการไฟเบรกมือโชว์อาจจะเกิดมาจากนะครับระดับน้ำมันเบรกบกพร่องอันนี้เป็นปั๊มเบรกของนิสสันสกายไลน์หรือว่านิสสันฟรอนเทียสามารถเอามาใส่กับมิตซูบิชิได้นะครับเพื่อนๆนะครับรถบางรุ่นนะครับเขาจะมีสายไฟนะครับ สายไฟเตือนน้ำมันเบรกบกพร่องหรือว่าน้ำมันเบรกพร่องลงไปน้ำมันเบรกลดระดับนะครับเพื่อนๆ ในกรณี ไฟแดงโชว์ให้เรามาดูน้ำมันเบรกก่อน นะครับถ้าน้ำมันเบรก นะครับ หาย อันตรายแน่นอนครับเพื่อนๆน้ำมันเบรกหายนะครับคำว่าน้ำมันเบรกหายอาจจะหายไปเพราะ ผ้าเบรกหมด หรือเบรกแตก นะครับอันนั้นเราก็ต้องดูอีกทีนึงทีนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าน้ำมันเบรกเต็มนะครับแต่ว่าไฟเบรกยังโชว์อยู่นะครับไฟเบรกมือยังโชว์อยู่นะครับ อ่าอันดับต่อมาก็น่าจะเป็นหม้อลมรั่วนะครับหม้อลมรั่วนะครับหม้อลมก็จะมีอ่าเห็นไหมเขาจะมีแจ็ค แล้วก็สายไฟเข้าไปเพื่อตรวจสอบว่า อ่าหม้อลมเราอ่ายังคงทำงานปกติไหมมีลมรั่วไหมนะครับเพื่อนๆในกรณีที่สองนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นหม้อลมรั่วเราสตาร์ทเครื่องขึ้นไฟจะดับนะครับเพื่อนๆนะครับไฟเบรกอ่าไฟเบรกมือจะดับนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ อ่าถามว่าอันตรายไหม ถ้าไฟโชว์แบบนี้เฉพาะตอนเช้าก็ไม่อันตรายนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราย้ำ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 แล้วไฟแดงโชว์ อันนั้นลมลมเบรกหมดลมดูดหมดนะครับเบรกจะแข็งทื่ออันนั้นก็อันตรายเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ทีนี้เรามาดูเคสที่สาม นะครับกรณีที่สามอ่ะ นะครับเอากรณีที่สองก่อนแล้วกัน นะครับกรณีที่สองคือคือผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ อ่ากรณีที่สองผมจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็กดเบรกไปด้วยนะครับอ่าผมจะใช้เท้ากดเบรกไปด้วยนะครับ อ่าตอนนี้เบรกอยู่ตรงนี้สูงนะครับ ถ้าผมกด ถ้าผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เท้าผมจมลงไปหรือว่า หรือว่าเบรกจมลงไปก็ถือว่าหม้อลมทำงานปกตินะครับเพื่อนๆ อ่าดูดีๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเผาหัวก่อนเด้อ นะครับ อากาศเย็นต้องเผานะครับ อ่าจมลงไปแล้วครับเพื่อนๆเบรกจมลงไปแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าหม้อลมของเราปกตินะครับ ทีนี้ นะครับ อันนี้ก็คือหม้อลมเบรกปกติ ระบบลมดูดเบรกปกตินะครับ ถ้า กดกันสตาร์ทแล้วสตาร์ทนะครับ อ่าเบรกยุบลงไปก็คือ vacuum จากหม้อลมจะช่วยเราดูดนะครับ จะช่วยดูด อ่าดูดหม้อลมเข้าไปดันปั๊มเบรกนะครับ ดูดช่วยเท้าเรานะครับ ช่วยเรียกว่าเป็นการผ่อนแรงกดนะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้ไฟเบรกมือผมยังไม่ดับใช่ไหม นะครับ น้ำมันเบรกผมมีเบรกผมทำงานปกติ แต่ไฟเบรกผมยังไม่ดับ ใช่ไหมเพื่อนๆอ่าไฟยังไม่ดับนะ ทีนี้ไฟยังไม่ดับนะครับเพื่อนๆ อ่าผมอยากให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ทีนี้นะครับ ไอ้เจ้าเบรกมือเนี่ย นะครับ เจ้าเบรกมือนะครับเพื่อนๆตรงนี้ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชจะดีกว่าไหม อ่ะตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมเขาจะมีสายไฟเบรกมือสายหนึ่งนะครับตอนนี้เบรกมือผมนะครับ มันค้างมันลงไม่สุดนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับสวิตช์ไฟเบรกมันแตะลงไม่สุดนะครับ อ่าให้เพื่อนๆดูเลย นะครับเห็นไหมนะครับสวิตช์ไฟเบรกไฟเบรกมือนะครับ ตอนนี้เบรกมือลงไม่สุดอันเนื่องมาจากเพื่อนๆจะเห็นสายลวดสลิงนะครับ เห็นไหม อันนี้สายสลิงขาดนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการ นะครับเปลี่ยนสาย เบรกมือนะครับเพื่อนๆโดยนะครับตรงนี้มีน็อตเบอร์สิบสองอยู่สองตัวนะครับยึดฐานล่างนะครับยึดฐานล่างของ อ่า คันเบรกมือนะครับแล้วก็ นะครับเบอร์สิบสองอีกสองตัวด้านบนตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับเบอร์สิบสองอีกสองตัว นะครับยึดเนี่ยคู่นี้นะครับนี่ ตรงนี้ นี่เห็นไหม นะครับสิบสองสองตัวเนี่ยซ้ายขวานะครับเพื่อนๆก็ยกคันเบรกมือออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะนะครับยังไงเดี๋ยวไปทำการคลายน็อตเบรกมือออกมาก่อนทั้งสี่ตัวนะครับซึ่งสายเบรกมือเราได้ทำการซื้อมาแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆอันนี้ก็ถอดนะครับ ชุดคันเบรกมือออกมาแล้วมีน็อตทั้งหมดห้าตัวนะครับด้านล่างสามตัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ด้านบนอีกสองตัวนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ถอดออกมานะครับอ่าเมื่อกี้ ผมได้พูดเกริ่นไว้ว่าอ่ามันอันตรายยังไงบ้างนะครับที่ว่า ไฟแดงโชว์นะครับเพื่อนๆไฟแดงโชว์ตัวที่หนึ่งที่ผมได้พูดไว้นะครับเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็น น้ำมันเบรกบกพร่องนะครับพร่องลงไปนะครับไฟก็โชว์ หม้อลมรั่วไฟก็โชว์นะครับทีนี้ ไฟโชว์เบรกมืออันตรายไหม นะครับ อันตรายนะครับ ไฟโชว์เบรกมือนะครับ อันเนื่องมาจากเบรกมือเราค้างนะครับ เบรกมือค้าง พอเบรกมือค้างลงไม่สุด นะครับ พอเบรกมือค้างลงไม่สุดทีนี้ จะเกิดอ่าเท่ากับว่าเราดึงเบรกมือ แช่ไว้ตลอดเวลาปัญหาที่จะตามมาก็คือ อ่าเบรกไหม้นะครับ เบรกไหม้นะครับ ไฟอาจจะไหม้รถได้นะครับเพื่อนๆในกรณีเบรกมือค้าง ดังนั้นเรา ถ้าเจอปัญหาให้รีบทำการแก้ไขทันทีนะครับ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป ปลดนะครับปลดด้านล่างนะครับ
ครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือด้านล่างนะครับ ด้านล่างฝั่งซ้ายของตัวถังนะครับเพื่อนๆตรงนี้น็อตที่เพื่อนๆเห็นก็คือน็อตตั้งเบรกมือนะครับไอ้สองสายตรงนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับสองสายที่มีน็อตตั้งสองตัวก็คือ อ่าตั้ง ตั้งล้อซ้ายกับล้อขวานะครับเพื่อนๆส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่เราจะทำการปลดนะครับเพื่อนๆ นะครับสายลวดสลิงที่เราจะทำการปลดออกนั่นแหละนะครับ นี่ก็ยาวไปเลยนะครับโน่นตรงนี้มีกิ๊บล็อกหนึ่งตัวนะครับ ก็ต้องทำการถอดออก นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือจุดที่เราจะต้องทำการ แก้ไขนะครับ ตอนนี้ก็ เนี่ยสายเบรกมือก็ต้องดึงถอยหลังมานะครับเนี่ย นะครับ แล้วเราก็ปลดออกเลยเหมือนสายเบรกสายคลัตช์สายเบรกจักรยานเรานี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า ไม่รู้กล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ พอดีมือหนึ่งถ่ายนะครับ เอานะครับ ขออนุญาตวางกล้องก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆไอ้กิ๊บล็อกตรงนี้ก็เอาสกัดหรือว่าไขควงตีขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะหลุดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือก็สวมไว้เฉยๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เป็นกิ๊บสวมลงเฉยๆนะครับ ก็สกัดตีออกไปเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมีน็อตยึดอีก สองสาม จุดนะครับเพื่อนๆนะครับ อยู่ถัดกันไปนี่แหละนะครับ ก็ต้อง อ่ามือเดียวก็ไม่ถนัดด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ก็มีจุดยึดน็อตที่ถัดไปอีก สองสาม จุดนะครับ ก็เป็นเบอร์สิบสองนั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็ใช้บล็อกขันเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นจุดยึดอีกหนึ่งจุดนะครับ ถัดมาจากเมื่อกี้ที่เราเคาะนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สองนะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวจึงนั้นก็นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ อ่าสายเบรกมือเข้าไปในตัวถังนะครับ เพื่อนๆเข้าไปในห้องเก๋งนะครับ ก็ กดสองสายนี้ก็ดึงเข้าไปเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ไปดึงชุดเบรกมือข้างบนออกมาอ่ะขออนุญาตทำการถอดก่อนนะครับน็อตสองตัว
จากนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาเปิดพรม ตรงพักเท้านะครับ ด้านผู้โดยสารหรือว่าด้านซ้ายนะครับ พอเราเปิดพรมพักเท้าออกมาเราก็จะเห็นนี่แหละตำแหน่งที่ สายเบรกมือโผล่ขึ้นมาในในในห้องเก๋งนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเคสแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะดึงขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าอาอาจจะ ดึงมายากสักนิดนึงเพราะว่า ตรงหัวเหล็กนะครับก็จะฟิตสักนิดนึงนะครับนี่ต้องค่อยค่อยๆดึงออกนะครับ เดี๋ยวยางขาดนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาเป็นยางกันฝุ่นกันน้ำนะครับ หรือยังไงเราก็จะได้เปลี่ยนแล้วก็ตัดสายทิ้งเลยก็ได้นะครับ เพื่อนๆเพื่อให้เราเอาออกง่ายๆนะครับ นี่ก็เป็นนะครับ สายสลิงที่ขาดนะครับเพื่อนๆหรือว่าสายเบรกมือที่ขาดนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็ตัดสายสลิงเลยนะครับณจุดที่ขาดนี่แหละนะครับเหลือกี่เส้นก็ตัดทิ้งเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการตัดทิ้งแล้วเราก็นะครับเอาคลิปล็อกเกือกม้ากับแหวนออกมานะครับคลิปล็อกเกือกม้าจะยึดตรงหัว สาย เบรกมือยึดติดกับแท่นเบรกมือนี่แหละนะครับอ่านะครับเราก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ นี่นะครับคลิปล็อกอยู่ตรงหัวตรงนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็มาอย่าให้หายนะครับเพื่อนๆอย่าให้หายนะครับ ลำดับต่อมานะครับเพื่อนๆเราก็จะมาถอด สวิตช์ไฟเบรกมือก่อนนะครับ เราจะต้องทำการถอดนะครับเพราะว่าเราต้องทำการเลื่อนนะครับเบรกมือลงมาให้ต่ำกว่านี้นะครับเราถึงจะปลดสาย เบรกมือที่ขาดคาออกมาได้นะครับเราก็ต้องทำการถอดชุดสวิตช์ไฟเบรกนะครับเพื่อนๆสวิตช์ไฟเบรกมือนี่แหละนะครับน็อตหัวแฉกหนึ่งตัวตัวเมียข้างในจะเป็นเบอร์แปดนะครับ หลังจากที่ถอดออกไปแล้วเราก็จะมาแงะตรงนี้นะครับแงะตัวล็อกสักนิดนึงแล้วก็เลื่อน นะครับแงะตัวล็อกแล้วก็เลื่อนเบรกมือให้ต่ำลงมานะครับเพื่อนๆนะครับ พอเราเลื่อนต่ำลงมาเราก็จะเห็นตำแหน่งที่จะดันสายเบรกมือ นะครับดันหัวเกี่ยวออกนะครับเพื่อนๆหัวเกี่ยวสายเบรกมือนี่แหละนะครับก็จะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับหลังจากนั้นเราก็นะครับ เอาสายสลิงนะครับ สายสลิงใหม่มานะครับหรือว่าสายเบรกมือใหม่สวมแหวนเข้าไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวมแหวนเข้าไปก่อนหนึ่งตัวนะครับแหวนเมื่อกี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็หาวิธีสอดนะครับพอดีเขาจะมีตัวกันสายหลุดอยู่นะครับเป็นเหล็กง้างออกมาสักนิดนึงเพื่อที่จะเรา เพื่อให้เราทำการสอดสายสลิงเข้าไปแล้วก็เอาไปเกี่ยวกับคันเบรกมือนะครับเพื่อนๆนี่สอดขึ้นมานะครับลักษณะแบบนี้แล้วก็ใช้คีม ดันให้เข้าล็อกนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาส้นกองแล้วพี่น้องส้นกองนะครับนี่นะครับ อ่านี่นะครับสายเบรกมือนะครับเอาหัวตรงนี้นะครับสวมลงไปในรูเฉยๆนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะตัดภาพซูมให้ดูนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเวลาใส่ต้องใช้ครีมนะครับพยายามดันลงนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าเบรกมือนี่ก็ชอบจะดันขึ้นข้างบนนะครับดังนั้นเราต้องง้างตัวล็อกแล้วก็ นะครับ ง้างตัวล็อกที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็พยายามดันลงมานะครับดันลงมานะครับ อ่าแล้วทีนี้เราเราก็จะเห็นจุดที่เราจะใส่อ่าหัว หัวล็อก หัวล็อกหัวล็อกของสายสลิงนะครับก็ใส่เข้าไปอย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะครับหลังจากที่ใส่ไปก็ดัน ตัวกันสายหลุดลงไปนะครับเพื่อนๆนี่ดันลงไปก่อนนะครับหลังจากนั้น นะครับ ก็พยายามนะครับดันลวดสลิงเข้าไปในสายก่อน นะครับเพราะว่าเพื่อนๆจะสอดสายสลิงก่อนแล้วค่อยมาประกอบตรงนี้ก็ได้หรือว่าเพื่อนๆจะประกอบก่อนแล้วค่อยไปสอดสายสลิงลงลงกับตัวถัง ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็เอา อ่าจุดยึดสาย สลิงหรือว่าสายเบรกมือมาเข้ากับแท่นเบรกมือนะครับเพื่อนๆนะครับนี่เราจะเอามาเข้าแบบนี้ก่อนนะครับสวมแล้วก็เอาแหวน แหวนใส่นะครับ อ่า พยายามสวมให้ได้นะครับเพื่อนๆดึงมาแล้วก็สวมเข้านะครับ อ่าจะช้าสักนิดนึงนะครับ สวมแล้วก็เอาแหวนเข้าไปนะครับหลังจากใส่แหวนแล้วอ่าแล้วก็ตามด้วยกิ๊บล็อกนะครับเพื่อนๆนี่เมื่อประกอบเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่ใส่เล็บอ่าใส่กิ๊บล็อกชนิดเกือกม้าพนะเป็นว่าพี่น้อง นะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ กับการใส่เบรกมือเข้ากับ อ่า สายเบรกมือเข้ากับชุดเบรกมือนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากนั้นก็เอา ชุดสวิตช์ไฟเบรกนะครับมาติดตั้งเข้าไปให้ ได้ระดับเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ขันเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปประกอบกับตัวรถเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับหลังจากที่เราใส่สายเบรกมือใส่สวิตช์ เบรกมือแล้วสวิตช์ไฟเบรกมือแล้วนะครับก็เอาไปประกอบเข้ากับตัวรถเลย นะครับเพื่อนๆ อ่า ถ้าเป็น L สองร้อย cyclone ครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็ไปประกอบด้านใต้ท้องนะครับเพื่อนๆว่าอ่าประกอบจุดยึดสายเบรกมือสองจุดแล้วก็เอาสายเบรกมือเกี่ยวกันนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับ หลังจากประกอบใต้ท้องเสร็จเราก็จะมาเช็คตรงนี้นะครับให้ฟังเสียงนะครับ โดยปกติแล้วเบรกมือที่อยู่ข้างพวงมาลัยเขาจะให้ปรับตั้งอยู่ที่เต็มที่สูงสุดนะครับ สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด แก๊กก็พอนะครับเพื่อนๆ สิบหก สิบเจ็ด แก๊กต้องอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าตึงกว่านั้นก็ไม่ดีนะครับเพื่อนๆ ตึงกว่านั้นก็ไม่ดีนะครับ หย่อนกว่านั้นก็ไม่เอานะครับเพื่อนๆ ก็อยู่ประมาณ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แก๊กประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้ายังไม่ตึงนะครับ ถ้ายังเกิน สิบเจ็ด สิบแปด แก๊กไปก็ให้มาตั้งน็อตสองตัวตรงนี้นะครับ ตรงใต้ท้องนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่น็อตสองตัวตั้งได้นะครับ รวมถึงตั้งผ้าเบรกที่ล้อก็มีส่วนทำให้เบรกมือสูงขึ้นนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ทำการตั้งเบรกมือเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาสตาร์ทแล้วก็เช็คดูว่าไฟเบรกจะดับไหมนะครับเพื่อนๆ เพื่อคลายข้อสงสัยว่ารถเรา ไฟเบรกมือโชว์เป็นที่อย่างอื่นอีกไหมนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ยังโชว์อยู่นะครับ รอบเครื่องก็ขึ้นแล้วเร่งเครื่องแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ปล่อยเบรกมือดับครับ เห็นไหมนะครับ ปล่อยเบรกมือไฟก็ดับ ดึงเบรกมือไฟก็ติด อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนเบรกมือนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็อ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ก็ลักษณะการเปลี่ยนสายเบรกมือทุกรุ่นนะครับ ที่เป็น เบรกมืออยู่ข้างพวงมาลัยก็ไม่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆเทคนิคการเปลี่ยนนะครับ ก็เหมือนเหมือนกันการตั้งก็เหมือนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ